สวัสดีครับ พบกับต้น channel คูณสองนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีทำรูปภาพมีเสียงเพลงนะครับผม ก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่วิดีโอนะครับผม กดคำว่าใหม่นะผม ไปที่รูปภาพฮะ แล้วก็เลือกรูปภาพมาหนึ่งรูปภาพฮะ จะเอารูปภาพอันนี้แล้วกันฮะ กดติ๊กถูก แล้วก็ไปคำที่ภาพพื้นหลัง มันมีให้เลือกหลายสีครับผม แล้วแต่คนจะชอบฮะ ผมชอบสายรุ้ง ก็กดคำว่าสายรุ้ง แล้วก็ปรับ กดติ๊กถูกครับผม กดติ๊กถูก เสร็จแล้วใช่ไหมฮะ เราใส่ข้อความก็ได้ครับผม ผมใส่ต้น channel ฮะ ต้นใส่คำว่าต้นนะผม แล้วก็ไปให้มัน โอเค ใส่ปุ๊บกดติ๊กถูก ก็ใส่เพลง มันมีหลายเพลงฮะ แล้วแต่จะชอบฮะ เพลงนี้ก็ได้ฮะ โอเค กดคำว่าใช้ แล้วก็ติ๊กคำว่าถูก แล้วก็มาลองเล่นดูฮะโอเคผม แล้วก็กดบัน